รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับได้เวลารายการ
สวัสดีครับ
Dr.Smith แล้วนะครับวันนี้วันศุกร์แล้วยังอยู่กับน้องอัค อัครัฐอยู่นะครับเราพูดคุยกันตลอดนะครับ4วันแล้วเกี่ยวกับเรื่องของบาดทะยักนะ
อือฮึ
หนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับกลัวไหมครับ
บาดทะยักจริงๆกลัวครับมันเป็นโรคที่เหมือนทุกคนจะมองข้ามแต่ว่ามันมีอันตรายถึงชีวิตเหมือนกันครับหมอ
ใช่บางคนเข้าใจว่ามันเป็นโรคที่โบราณแล้วแต่จริงๆยังเป็นได้อยู่นะครับถ้าเป็นแผลอะไรแบบนี้นะต้องได้รับการฉีดวัคซีนทำแผลให้ถูกต้องนะครับ
ฮะ แต่ทุกวันนี้เขาก็รักษาหายใช่ไหมครับ
และเสียชีวิตได้
ทุกวันนี้เขามีรักษาหายใช่ไหมครับ
ได้แต่ยากเหลือเกินเพราะฉะนั้นป้องกันไม่ให้เป็นดีกว่าเอาละครับวันนี้วันศุกร์ผ่อนคลายกันบ้างดีกว่านะครับเช่นเคยว่ามีเมนูสุขภาพมาฝากกันนะครับก่อนอื่นต้องเช็คน้องอักก่อนว่าปกติแล้วมีทักษะการทำอาหารเต็ม5ดาวให้ตัวเองเท่าไหร่ดีครับ
ครับ โอ้ยผมเต็ม5เลยครับ
นี่
ทำมาม่าไข่ดาวไข่เจียวแล้วก็อะไรพวกนี้ผมเต็ม
เฮ้ย อันนี้เรียกว่ามั่นใจไว้ก่อนนะน้องนะเป็นเมนูเบสิกมาก
ครับ เอาล่ะ
ถ้าระดับ5ดาวเนี่ยนะต้องมีเมนูแบบเมนูขายประจำตัวใครแบบเพื่อนๆมาที่บ้าน
เมนูขายประจำตัว
อักมีเมนูอะไรที่แบบเฮ้ยมาบ้านอักต้องอันนี้เลยอะไรอย่างงี้มีไหม
ถ้าช่วงบ้าฟิตเนสจะบ้าอาหารคลีนครับ
นี
พวกแบ่บอะโวคาโดหรือว่า
นะครับ
balsamic sauce ที่แบบราดลงไปตามพวกแบบสลัดผัก
เป็นพ่อครัวสายคลีนงั้นวันนี้เหมาะมากครับกับเมนูนี้นะครับมัชรูมคีนัวครับ
ครับผม
เป็นไงครับน่าทานไหมครับ
ว้าวน่าทานมากครับผม
นะครับ น้องอักเนี่ยเคยปรุงคีนัวไหม
คีนัวคือส่วนใหญ่บางทีแฟนเอามาให้กินแต่ว่าถ้าให้ทำเองไม่ทานครับ
อ๋อนะครับ
<laughs> เพราะรู้สึกเหมือนแบบพออาหารคลีนแล้วมันจะ
เป็นพ่อครัว สายมีคนส่งปิ่นโตนะครับดีจังเลยนะน่าอิจฉามากนะครับอย่างเมนูวันนี้เนี่ยเราตั้งใจเลือกคีนัวเนื่องจากว่าเป็นธัญพืชคีนัวจัดว่าเป็นธัญพืชนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
แต่ข้อดีข้อเด่นของมันก็คือเป็นธัญพืชที่มีกรดอะมิโนที่ครบคล้ายกับเนื้อสัตว์นะครับมีกากใยที่สูงแน่นอนว่าไม่มีไขมันนะครับเป็น
อืม อืมคลีนมาก
โปรตีนแล้วก็เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดที่กากใยสูงก็เลยนำมาแทนพวกคาร์โบไฮเดรตจากข้าวหรือว่าแป้งอื่นๆได้ดีเอาล่ะเรียบร้อยผ่านไปแล้วนะครับครบทั้งสัปดาห์เลยทีเดียวส่งท้ายนิดนึงดีกว่าครับน้องอักครับอยากให้ฝากคุณผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพกันนิดนึงครับ
แป้ง คนเมืองหลายคนอาจจะมองข้ามเรื่องสุขภาพทุกคนไปโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับตัวเลขแต่ว่าจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพเพราะว่าสุขภาพที่ดี นำมาซึ่งอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่มันดีขึ้น
ใช
ครับผ่มยังไงก็พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะ
ครับ
ๆ แค่นี้ก็เป็น basic พื้นฐานที่ช่วยให้สุขภาพเราดีครับผม
ครับ แน่นอนครับร่างกายที่แข็งแรงเป็นต้นทุนที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะครับทำให้เรามีพลังในการต่อสู้กับทุกๆอย่างที่จะตามมาในชีวิตเราได้นั่นเองนะครับน้องอัคครับตอนนี้มีผลงานอะไรให้พวกเราติดตามกันบ้างครับ
ตอนนี้มีละครเรื่องบ่วงเสน่หาครับ ในซีรีส์เสน่หาไดอารี่
นะครับ นะครับ
ก็ทุกวันจันทร์อังคาร 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวันครับ
พบกันใหม่นะครับกับรายการ Dr.Smith ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับหลังเคารพธงชาติทางช่องวันนะครับอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับสวัสดีครับ